สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ไฝทองชาแนลที่น่ารักทุกท่านค่ะยายไฝพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงานที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ งานกฐินที่บ้านดงเปือยค่ะพี่น้องค่ะนี่ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีนะคะ งานกฐินที่บ้านดงเปือย ตำบลคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องค่ะ เป็นงานกฐินเด้อพี่น้องเด้องานกฐินชมฟรีเด้อ ชมฟรีชมฟรี นี่คือจะเป็นศาสตร์เจ้าภาพค่ะพื้นใหญ่ๆยาวๆจังสิ มื้อนี้สถานที่รถเข้ายากจักหน่อยค่ะพี่น้อง สถานที่บ่ค่อยเป็นใจปานใดบ่ค่อยกว้างปานใดอืม เป็นดอนปู่ตาเนาะค่ะเป็นดอนปู่ตาบ่แม่นวัด เป็นงานกฐินของเจ้าภาพแต่ว่ามาจัดอยู่ดอนปู่ตาว่าซั่นยายไฝสอบถามไทบ้านเพิ่นว่าบ้านเพิ่น บ่สะดวกจัดเพิ่นมาขอจัดอยู่ศาลาอเนกประสงค์เนี่ยค่ะศาลาอเนกประสงค์เป็นดอนปู่ตาค่ะพี่น้อง บ้านดงเปือยเด้อบ้านดงเปือยตำบลคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งป่าเขา รถลำโพงกำลังสิเข้าไปตั้งนะคะรถลำโพงกำลังสิเข้าไปตั้งเดี๋ยวเบิ่งรถลำโพงตั้งก่อนเนาะ ลำโพงตั้งแล้วข้างหนึ่งยังอยู่ข้างหนึ่งนะคะ ให้รถลำโพงกำลังจะเข้าไปตั้งค่ะพี่น้อง รถลำโพงหมอลำเสียงวิหคนะคะเป็นระบบลำโพงแบบทันสมัยจอดแล้วก็ตั้งขึ้นเลยค่ะพี่น้อง อืม ตอนนี้เวทีของเราก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเหลือแต่ไฟกับฉาก มื้อนี้อาจสิช้าจักหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเข้ามายาก เข้ามายากมันบ่กว้าง แต่ว่าคราวเดียวก็แล้วเนาะค่ะแป๊บเดียวก็เสร็จ ทันเวลาแสดงแน่นอนสำหรับปีนี้เนาะค่ะคอนวอยเฮาเร็วเนาะค่ะ น้องๆก็หาหม่องนั่งเนาะค่ะกางเต็นท์หาหม่องนั่งเฮ็ดงานมื้อแลงสถานที่หลังเวทีมันบ่กว้างพี่น้องแต่ละคนก็ต้องซอยตัวเองหาหม่องนั่งหม่องกางเต็นท์หม่องอยู่หม่องนั่งแต่งหน้าพุ่นทางเทิงแผนกฉากกำลังเอาฉากขึ้นตกแต่งนะคะ อันนี้เป็นฉากนะคะนี่ อันนี้เป็นฉากแผนกฉากของเฮาค่ะเดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อนเนาะค่ะ ไปดูข้างหลังว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ นั่น อันนี้เป็นเต็นท์หมอลำค่ะพี่น้องเนี่ย ทีมงานหมอลำทางนี้เป็นครัวค่ะทางนี้เป็นครัว อันนี้รถเครื่องปั่นวันนี้สถานที่บ่ค่อยกว้างค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นเต็นท์ขนเต็นท์พระนะคะ อันนี้จะเป็นเต็นท์คอสตูมทางนี้จะเป็นเต็นท์ขนค่ะแผนกขนเต็นท์ขนวันนี้สถานที่คับแคบพี่น้องเอ้ยแหย่กันอยู่แหย่กันอยู่มันบ่กว้างก็ต้องเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันค่ะพี่น้องเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอถ่ายแค่นี้ก่อนวันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่บ้านดงเปือยตำบลคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะวันนี้วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีหกหกค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะพี่น้องลาพี่น้องไปก่อนนะคะพี่น้องศรีสะเกษจะลืมมาเป็นกำลังใจเด้อค่ะบ๊ายบาย